พ่อค้าบรรทุกผลไม้เต็มคันน้ำหนัก 3 ตัน ถูกรถพ่วงเบียดกินเลนหักหลบ ชนราวเหล็กพลิกคว่ำ รถเก๋งเสยท้าย10 ล้อบาดเจ็บ 4 รายก่อน10 ล้อหลบหนี ด้านหัวหน้าป่าชายเลนด่านเก่าบุกจับเจ้าของบ้านปลูกสร้างอาคารในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ สำนักงานกองทุนสวนยางตราดอบรมการกรีดยางถูกวิธีให้กับผู้ว่างงานในตำบลหาดเล็ก ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039-512-344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
พ่อค้าบรรทุกผลไม้ 3 ตันจากจังหวัดจันทบุรี มุ่งสู่ตลาดชายแดนบ้านหาดเล็ก ถูกรถพ่วงกินเลนหักหลบชนราวเหล็กพลิกคว่ำรถพังยับ ผลไม้ตกเกลื่อน โชคดีคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อเวลา 2 นาฬิกาคืนวันที่ 11 มิถุนายน 2556 เจ้าหน้าที่กู้ภัยคลองใหญ่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบรถยนต์คว่ำอยู่ข้างทางถนนสาย 3 หลักกิโลเมตรที่ 88 บ้านหาดเล็ก ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด จึงเดินทางไปตรวจสอบ พร้อมกับแจ้งไปยังร้อยตำรวจโทวีรวิทย์ บัวสันเทียร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ทราบในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะอีซูซุสีบรอนซ์เทา หมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจาน 3254 ตราด สภาพด้านหน้าพังยับ เนื่องจากชนกับราวเหล็กข้างทาง ซึ่งผลไม้ที่บรรทุกอยู่ในรถนั้นประกอบไปด้วย ลองกองและสละที่บรรทุกมาตกเกลื่อนกระจัดกระจายเต็มถนน ขณะที่คนขับทราบชื่อต่อมาคือนายจตุพัฒน์สุขสวัสดิ์อายุ 21 ปี อยู่บ้านเลขที่ 84/2 หมู่ 5 ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด นายจตุพัฒน์เล่าให้ฟังว่าตนเองได้ขับรถคันดังกล่าวไปรับผลไม้มาจากจังหวัดจันทบุรีรวมทั้งสิ้น 3 ตัน บรรทุกในรถยนต์เพื่อนำไปส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดชายแดนบ้านหาดเล็กในเช้าวันนี้ แต่ช่วงที่รถยนต์ขับขึ้นเนินนั้นได้มีรถพ่วงสวนมา และรถพ่วงได้ขับกินเลนเข้ามาตนจึงหักหลบ และรถได้เสียหลักชนเข้ากับราวเหล็กจนรถพลิกคว่ำและผลไม้ที่บรรทุกมาได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด ขณะที่นางมะยมสุขสวัสดิ์อายุ 50 ปี อยู่บ้านเลขที่ 39/1 หมู่ 1 ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า ตนได้ขับรถยนต์ตามรถยนต์คันที่เกิดอุบัติเหตุ และได้เห็นรถพ่วงขับกินเลน และรถคันที่เกิดเหตุนั้นได้หักหลบและชนราวเหล็ก ตนจึงได้หยุดรถและลงไปดู จากนั้นจึงได้แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทราบเพื่อให้มาช่วยเหลือต่อไป
ไม่เห็น มีคนเขาเห็นบอกว่ารถปาดหน้า
อ๋อแล้วจับไม่ได้ฮะ
รถ ใหญ่อะมีคนเข้ามาเห็น แล้วมันวิ่งไปแล้วแล้วมันวิ่งมันยังมองหนูอีกอะ
แล้วรถอะไรปาดหน้ารถใหญ่รถเล็ก
รถโตเนี่ยลูกสาวเห็นมาดิฉันบอกรถใครก็ไม่รู้มัน
รถโตรถอะไรรถ10
แวบไป
ล้อรถอะไรฮะ
ฉันก็ไม่ได้มองอะลูกสาวฉันได้เห็น ฉันไม่ได้มอง
โอเค
ฉันว่ามุตมุ่งหน้าจะมาหาดเล็กอย่างเดียว
มาจากคลองใหญ่จะไปมหาดเล็กแล้วของนี่มาจากไหนเนี่ย
จ้า ของนี่มาจากแถวโป่งน้ำร้อนหรือมาจากไหนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันไปใส่ของอ่ะใส่ทุกวัน
อ๋อบอกจันทบุรีนะโอเค แต่ด่วนมาหาดเล็กนะ
ใช่มันจะไปหาดเล็ก
โอเคครับ
รถเก๋งเสยท้าย 10 ล้อบาดเจ็บ 4 ราย ก่อน 10 ล้อหลบหนี เมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 11 มิถุนายน 2556 บริเวณทางเข้าบ้านท้ายวัง ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทธนเดช สาธุจรัญ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า ได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนท้ายรถ 10 ล้อ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 ราย และมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายใน หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราด ให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งฮอนด้าแจ๊สสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิง 1458 จันทบุรี สภาพหน้ารถพังยับ ภายในรถพบผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 4 ราย รายแรกชื่อนายชะอ้อนโรจน์ศิลป์อายุ 52 ปี อยู่บ้านเลขที่ 91/2 หมู่ 1 ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดตราด รายที่ 2 คือนายอนุวัฒน์มันจะหุนา อายุ 22 ปี อยู่บ้านเลขที่ 163/2 หมู่ 1 ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด รายที่ 3 คือนายชุมพลสงวนหงษ์อายุ 29 ปี อยู่บ้านเลขที่ 96 หมู่ 6 ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด บาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนรายที่ 4 ไม่ทราบชื่อ ทั้ง 4 รายเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพตราด ได้ลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลตราดทั้ง 4 ราย นอกจากนี้ยังพบกล่องใส่สุราจำนวน 1 กล่องอีกด้วย สอบถามนายชุมพลทราบว่าตนเองและผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง 4 ราย เดินทางมาจากบ้านเพื่อน เพื่อไปกินร้านหมูกระทะในตัวเมืองตราด เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ รถยนต์ได้พุ่งชนท้ายรถ 10 ล้อ ทำให้ตนเองสลบไปจนกลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราดแล้ว ก่อนที่รถบรรทุก 10 ล้อจะหลบหนีไป สถานีป่าชายเลนตราดบุกจับญาติผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ก่อสร้างบ้านในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 เผย รัฐไม่ยกเลิกพื้นที่ป่าสงวน ชาวบ้านครอบครองกว่า100 รายสร้างบ้านไม่ได้ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 11 มิถุนายน 2556 ที่ซอยพัฒนาการ 3 บ้านเนินตะแมว ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราดนายวิไลล้อมอยู่ หัวหน้าสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 45 บ้านด่านเก่าจังหวัดตราด พร้อมกับเจ้าหน้าที่และตำรวจตระเวนชายแดนที่ 117 จำนวน 6 นาย เดินทางไปที่บ้านของนายตอเหตุไม่มีบ้านเลขที่ที่ไม่อยู่ในสิ่งปลูกสร้าง พร้อมกับแสดงตัวขอเข้าทำการจับกุมหลังพบว่าเป็นผู้ปลูกสร้างอาคารบ้านและปลูกต้นไม้ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งมีนายมานพระวัง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ญาติของนายตอเหตุอยู่ในบ้าน และมีชาวบ้านอีก 4 คน อยู่ในสิ่งปลูกสร้างอีกจำนวนหนึ่งอยู่บริเวณรอบๆนายวินัยล้อมอยู่ได้แจ้งให้กับนายมานพได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการเดินทางมาว่า มีชาวบ้านร้องเรียนไปที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราดว่ามีผู้ปลูกบ้านอาคารในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ จึงสั่งให้ตนเองเดินทางมาตรวจสอบ พบว่ามีการครอบครองพื้นที่ 5-6 ไร่ พร้อมปลูกบ้านอาคารที่กอกฐานรากไว้แล้ว และขุดสระน้ำรอบๆมีการปลูกต้นมะพร้าวซึ่งการกระทำดังกล่าวผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช 2507 มาตราที่ 14 ที่ระบุว่ามีความผิดฐานบุกรุกที่ดิน ยึดถือครองป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งนี้ผู้ที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้ต้องครอบครองมาก่อนตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน 2503 จึงจะไม่ผิดกฎหมาย นายวินัยกล่าวว่ามีผู้ร้องเรียนจึงได้เดินทางมาตรวจสอบและพบว่ามีการบุกรุกจริง จึงเชิญให้นายมานพเดินทางไปสอบปากคำในฐานะผู้ใหญ่บ้านและญาติของเจ้าของบ้าน ขณะที่รายละเอียดอื่นๆนั้นยังไม่สามารถให้ได้
ไม่ได้เดี๋ยวผมขอเรื่องคดีก่อนทำอะไรไม่ได้
คือหมายว่าตอนนี้รู้ไหมว่าใครเป็นคนเป็นเจ้าของเป็นอะไร
ต้องถามผู้ใหญ่
ถามผู้ใหญ่
ผมไม่ทราบ
อ่าฮะ ไม่แล้วเรื่องมันเกิดขึ้นยังไง เรื่องมันเกิดขึ้นยังไง
มีการร้องเรียนฮะ
คนร้องเรียนใครรู้ไหม
ไม่ทราบ เขาไม่ออกตัวด้วย
แล้วมาตรวจสอบ
เข้ามาตรวจสอบว่ามีจริงไหมการนั้น
แล้ววันนี้มาตรวจสอบแล้วพบยังไงบ้าง
มีการบุกรุก
มีการบุกรุกจริง พื้นที่เยอะมากนะ
ตอนนี้ผมยังไม่ให้ข้อมูลนะเดี๋ยวต้องดูข้อมูลก่อนเดี๋ยวเราบันทึกครับ
ขณะเดียวกันนายมานพกล่าวว่าปัญหาในขณะนี้ชาวบ้านเนินตะแมวและพี่น้องด่านเก่าก็คือการครอบครองที่ดินในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติกว่า100 รายที่มีพื้นที่กว่า 1,750 ไร่และปัจจุบันคณะรัฐมนตรียังไม่มีมติเพิกถอนจากป่าสงวนแห่งชาติทั้งที่ปัญหานี้ควรจะได้รับการแก้ไขปัญหาหรือยกเลิกป่าสงวนแห่งชาติไปแล้วเพราะพื้นที่ไม่เหลือความเป็นป่าสงวนแห่งชาติแล้ว ขณะที่ชาวบ้านที่ถือครองที่ดินก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ปลูกอาคารหรือปลูกต้นไม้ก็ผิดกฎหมาย ซึ่งมีชาวบ้านหลายรายปลูกบ้านและไปขอบ้านเลขที่ บางรายได้บางรายไม่ได้จึงต้องดำน้ำกันเอาเอง ชาวบ้านเดือดร้อนมากถึงขนาดนี้เป็นเวลามานานกว่า 30-40 ปีแล้ว ซึ่งก็ยังไม่มีการแก้ไขปัญหา ซึ่งตนเองและชาวบ้านทุกคนต้องการเห็นทางราชการเข้ามาแก้ไขปัญหาโดยด่วน
ครับผมในฐานะผู้ปกครองท้องถิ่นนะครับ ผมอยากให้ส่วนราชการนะครับ ทางจังหวัดหรือว่าทางกระทรวงนะครับ แก้ไขปัญหานะครับ ในพื้นที่ เพราะว่าปัจจุบันนะครับพื้นที่ในหมู่8เนี่ย มีปัญหาประมาณ 1,750 ไร่นะครับ อย่างยกตัวอย่างวันเนี้ย เนี่ยพื้นที่เนี่ย หญ้าเขียวปึ๊ดเลยนะครับ มีคนร้องเรียนเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาทำตามหน้าที่นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มาก็ไม่ได้นะครับ ละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ส่วนผมเองเนี่ยผม หนักใจครับ อยากให้ส่วนราชการเข้ามาดูแลนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาเน้นเอาในเบื้องต้นก่อนนะครับ ในเบื้องต้นก็คืออยากจะให้ มา ลงให้เจ้าที่มาตรวจสอบนะครับ แล้วก็ ให้มีการผ่อนปลนนะครับ ในพื้นที่คอกวัวเนี่ยมันจะมีพื้นที่ตามแผนที่มันจะมีคอกวัวอยู่บริเวณส่วนในเนี่ย น่าจะให้ชาวบ้านทำมาหากินได้นะครับ ก็ขอแค่นี้แหละครับ
แล้วที่
เรื่อง
ต้องยกเลิก
กรณีนึงครับ กรณีชาวบ้านที่ปลูกบ้านอยู่อาศัยจริงๆเนี่ยบางคนก็แอบปลูกอะไรปลูกก็มีการออกบ้านเลขที่เนี่ย สมควรใช้บ้านเลขที่ถาวรนะครับเขากรณีเขามีใบแจ้งการถือครองให้ทำกินในเขตป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยไปแสดงนะครับ ผมก็ออกบ้านเลขที่ให้ แล้วก็ แนบเอกสารใบแจ้งการถือครองให้ทำกินไปเนี่ยไปขอบ้านเลขที่นายกรับรองผู้ใหญ่รับรองนะครับ สมควรให้บ้านเลขที่ถาวรเพราะว่าค่าน้ำค่าไฟมันแพง นะครับ อันนี้ฝากสำคัญเลยครับ ในหมู่บ้านผมนี่ตอนนี้มีบ้านเลขที่ชั่วคราวนี่ประมาณสักเกือบ50หลังคาแล้วชาวบ้านเดือดร้อนทั้งนั้นเลย คนจนทั้งนั้นเลย นะครับ เนี่ยนี่ประเด็นหลักเลย เนี่ยวันนี้ผมก็ออกไปมาขอออกผม4หลัง ผมออกให้ไป2หลัง ก็บอกให้ไปดำน้ำเอาก็แล้วกัน ก็ผมก็ช่วยได้แค่นี้แหละนะ จะเอาถาวรผมบอกไปดำน้ำเอาไปเคลียร์เอาเอง นะผมก็หมดปัญญา นะอยากจะช่วย ก็คิดดูค่าไฟ คูณ2ค่าน้ำคูณ2ค่าหม้อคูณ2ค่ามิเตอร์คูณ2หมดเลย แล้วชาวบ้านทำไร่ทำนารับจ้างทั่วไป เนี่ยปัญหาหลักเลยเนี่ย บางคนทำงานวัน100 กว่าบาท ลูก 3-4 คนเล็กๆ ลูกไปโรงเรียนรองเท้ายังไม่มีใส่เลย เนี่ยปัญหาเนี่ย
โอเคไหม
จะแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดในพื้นที่ผมนะครับ ต้องแก้ปัญหาเรื่องที่ทำมากินก่อนนะครับ นะถ้าแก้ปัญหาเรื่องที่ทำมากินจบเนี่ยยาเสพติดบ้านผมนะผมรับประกันได้เลยไม่มีอ่ะ เพราะทุกวันนี้ชาวบ้านมันทำกินไม่ได้ ไม่รู้จะทำอะไรขายยาเสพติด ก็คือจบตรงนั้นนะผมก็ปราบไป จับไป
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0%ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
แมคโครสาขาตราดเปิดให้บริการแล้วแมคโครศูนย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจรเพื่อผู้ประกอบการร้านอาหารโรงแรมร้านค้าปลีกสำนักงานครบครันด้วยสินค้าอาหารสดอาหารแห้งเครื่องปรุงเครื่องเทศอาหารแช่แข็งผักผลไม้เบเกอรี่เครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวและอื่นๆอีกมากมายกว่าหมื่นรายการแมคโครสาขาตราดบนถนนสายตราดคลองใหญ่สอบถามรายละเอียดและสมัครสมาชิกโทร 039-513-900 แมคโครสินค้าครบบริการดีราคาถูก
ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดตราดปล่อยพันธุ์กบและลูกอ๊อดคืนสู่ธรรมชาติมุ่งอนุรักษ์กบในธรรมชาติและสร้างแหล่งอาหารโปรตีนให้กับประชาชน นายการุณอุไรประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดตราดพร้อมด้วยนายปราโมทดุลาลำพะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิงจังหวัดตราดพร้อมด้วยชาวลำพูรายร่วมกันปล่อยพันธุ์ลูกกบลงสู่แปลงนาของนายนิดบุญวาทีเกษตรกรชาวลำพูลายหมู่ที่ 3 ตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดตามกิจกรรมการขยายพันธุ์กบสู่ธรรมชาติที่ดำเนินการโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดตราด ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดตราดกล่าวว่าการปล่อยพันธุ์ลูกกบคืนสู่ธรรมชาติในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินการตามนโยบายกรมประมงซึ่งทางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดตราดได้ดำเนินการเพาะพันธุ์กบรวมทั้งสิ้น 130,000 ตัวพร้อมทั้งปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตามพื้นที่ต่างๆสำหรับการปล่อยพันธุ์กบคืนสู่ธรรมชาติในครั้งนี้ได้ดำเนินการปล่อยลูกกบจำนวน 10,000 ตัวลงสู่แปลงนาของเกษตรกรและลูกอ๊อดอีกจำนวน 10,000 ตัวลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดตราดได้ดำเนินการปล่อยพันธุ์กบคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วกว่า 50,000 ตัวในพื้นที่บ้านหนองคันทรงบ้านหนองเสม็ดบ้านท่าตะเภารวมไปถึงบ้านลำพูลายในครั้งนี้อีก 20,000 ตัวทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์กบตามธรรมชาติและยังเป็นการเพิ่มแหล่งอาหารโปรตีนให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย จังหวัดตราดจัดกิจกรรมรักทางรักถิ่นมุ่งสร้างจิตสาธารณะร่วมกันพัฒนาเส้นทางคมนาคม
ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานใน การเปิดโครงการรักทางรักถิ่น
นายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการเปิดโครงการ
ถนนสวยงามหมายเลข 3148 ถึงบ้านล่างอำเภอเมืองจังหวัดนะครับ
รักทางรักถิ่นซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราดร่วมกับหน่วยงานบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดตราดแห่งที่
จะมีปภ มีทางน้ำแล้วก็ทางหลวง วัตถุประสงค์ของการดำเนินการโครงการรักทางรัก ถนนสวยงามรักษาทางและสะพาน
2นำเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาเส้นทางสายตร
ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ให้แก่เจ้าหน้าที่กรมทาง
4015 แยกทางหลวงหมายเลข
ในการดำเนินกิจกรรมในวันนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมดังนี้
3148 บ้านล่างซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานทางหลวงชนบทตราด
เจ้าหน้าที่และพนักงาน โยธาธิการและผังเมืองตราด
นายอดิเทพติรมาศวณิชผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการปลูกจิตสำนึกและสร้างความตระหนักถึงความสำคัญในการบำรุงรักษาทางให้กับเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบทรวมทั้งยังเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยงานโดยรอบศูนย์ราชการแห่งที่2ทั้งยังเป็นการสร้างความสวยงามเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวอีกด้วย
ในอำเภอเมืองมาด้วย ครับ ท่านผู้ในการทางหลวงชนบทจังหวัดตราด ท่านอดิเทพ สุรมาศวณิช
สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการพัฒนาเส้นทางเก็บขยะดายหญ้าและตัดแต่งกิ่งไม้ตลอด2ทางในเส้นทางดังกล่าว
ร่วมกับสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราด ทรัพยากรน้ำและก็ส่วนราชการที่อยู่ในพื้นที่ถนนสายตร 4015 ได้ร่วมมือกัน ดำเนินการโครงการรักทางรักถิ่นนะครับถนนสวยงาม นะครับเพื่อให้ทุกคน มี จิตอันเป็นสาธารณะในการที่จะบำรุงรักษา ทางหลวงชนบทซึ่งเป็นทรัพย์สินของประเทศเนี่ยของชาติเนี่ยฮะให้สวยงามและก็สามารถ ให้บริการได้อย่างสะดวกและก็ปลอดภัยตลอดเวลาครับก็โครงการที่วันนี้ที่จะทำก็จะมีเรื่องตัดหญ้านะครับ เรื่องตัดหญ้าแล้วก็ทำปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ ก็ต่อไปเราก็จะพัฒนาเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นชุมชน เราก็จะพัฒนาจุดที่เป็นจุดตั้งถังขยะจุดอะไรให้ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ แล้วก็ปีนี้ทางหลวงชนบทก็ได้รับงบประมาณมาดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างนะครับ เพิ่มอีก9ต้นนะครับก็จะเป็นเส้นนี้ก็จะมีไฟฟ้าแสงสว่าง ครบตลอดเส้นทางนะครับก็เพื่ออำนวยความปลอดภัยให้กับประชาชนผู้ใช้เส้นทางครับ
เทศบาลตำบลหาดเล็กร่วมกับสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดตราดจัดอบรมการกรีดยางให้กับผู้ว่างงานโดยเฉพาะผู้ประกอบอาชีพประมงที่มีเวลาว่างไม่ได้ออกทำการประมงและสามารถกรีดยางอย่างถูกวิธีได้ที่ศาลาประชาคมบ้านคลองหินหมู่ที่ 3 ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนางสาวกิตประภาประสิทธิเวชนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดเล็กเป็นประธานเปิดโครงการฝึกพัฒนาฝีมือช่างกรีดยางโดยมีนายสมชายกิมสร้อยรองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลและผู้เข้ารับการอบรม 35 คนเข้าร่วม โดยมีวิทยากรผู้ให้ความรู้คือนายชัยฤทธิ์บัวแสงหัวหน้าแผนกปฏิบัติการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดตราด นายสมชายกล่าวรายงานถึงการจัดโครงการในครั้งนี้ว่าทางเทศบาลตำบลหาดเล็กและสำนักงานแรงงานจังหวัดตราดได้เล็งเห็นความสำคัญในการประกอบอาชีพของประชาชนมีให้เกิดภาวะว่างงานการขาดรายได้และประสบกับปัญหาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิตซึ่งหากเกิดปัญหาขึ้นทางเทศบาลจำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนและประชาชนในตำบลหาดเล็กส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพประมงแต่ก็ยังมีบางส่วนที่มีอาชีพทำสวนยางพาราซึ่งทางเทศบาลจึงได้มีการจัดโครงการพัฒนาฝีมือช่างกรีดยางขึ้นโดยวิทยากรที่มีความรู้ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการลับมีดกรีดยางและการฝึกกรีดยางให้ถูกวิธีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติผู้ว่างงานและผู้ไม่มีรายได้ในพื้นที่ให้มีงานทำชั่วคราวด้วยการจ้างงานเพื่อเป็นการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานในพื้นที่ให้ได้สามารถประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสระแก้วจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในช่วงนี้จะมีฝนตกชุกโดยจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะฝนตกหนัก ส่วนชาวสวนผลไม้และสวนยางพาราควรดูแลสวนให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อลดความชื้นในสวนในช่วงที่มีฝนตกหนัก และในช่วงวันที่ 12-16 มิถุนายนนี้บริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรชาวเรือและชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
การแล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ
ขณะ
คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา แล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night